ครับสำหรับก้อนนี้ครับเป็นหิน ตาปลาทองครับเป็นหินลับมีดธรรมชาติของประเทศจีนครับ เป็นหินของประเทศจีนตราปลาทองครับ บ่ฮู้ว่า ทุกท่านเคยใช้งานบ่หินแบบนี้ ขนาดก้อนครับขนาดก้อนเขาบอกไว้ว่า นี่ครับเป็นขนาดของก้อน เป็นหินลับมีดธรรมชาติ Made in China ครับ ตาปลาทอง มาดูเบื้องลักษณะของก้อนครับ ตามที่ผมเบิ่งแล้วนี่ หินตราปลาทองสิมีลักษณะคล้ายๆหินไทยก็คือ หินโคลนดำเมืองเลยครับคล้ายๆกันแต่ก็บ่คือกัน เป๊ะซะทีเดียวครับแต่ว่าก็เนื้อคล้ายๆกัน มีน้ำหนักครับ เนื้อหินค่อนข้างแข็ง ข้อดีของหินแข็งครับก็คือถ้าเราไปรับ กับซิวครับไปฝนซิวไปรับซิวเนี่ย มันสิให้ระนาบของซิวได้ดีครับหินบ่สึกง่าย นะครับตัวข้อเสียคือ เวลาเรารับมาอาจจะบ่นิ่มมือปานใด แล้วก็ให้อารมณ์ในการรับค่อนข้างที่แข็งกระด้างจักหน่อยครับ เป็นหินที่แข็ง แล้วก็ เวลารับครับโคลนหน่อยครับสิมีโคลนค่อนข้างหน่อย ก็รับได้ ใช้งานได้ดีอยู่ครับความละเอียดก็ประมาณบ่เกิน 3,000 กริตครับ ก่อนนี้ ครับเดี๋ยวลองลับมีด ตัวนี้เบิ่งครับเป็นน้อยๆ เป็นมีดญี่ปุ่นน้อยๆครับ เดี๋ยวลองลับเบิ่ง หินที่แข็งๆนี่บ่ต้อง แช่น้ำโดนครับแค่จุ่มลงไปแล้วก็เอาขึ้นมา ลับมีดได้เลยครับเพราะว่าน้ำมันสิบ่ค่อยซึมเข้าในก้อนปานใด ก็ต้องใส่น้ำราดเรื่อยๆครับเวลาลับ หรือว่าหินประเภทนี้ครับที่แข็งๆแบบนี้บ่ค่อยซึมน้ำนี่ เสียวไปลับเป็นหินน้ำมันก็ได้ครับเพราะว่าน้ำมันที่บ่ซึมเข้าไปในก้อนหินเวลาเราลับแล้วเวลาเราล้างน้ำมันออกก็ออกง่ายครับ ล้างน้ำมันออกแล้วก็ถ้าน้ำมันมันออกบ่เบิดเราก็ใส่แผ่น หินลับมีดเพชรขัดออกได้ครับเพราะว่าน้ำมันมันสิบ่ซึมเข้าในก้อนหิน อันนี้ผมสิลับน้ำธรรมดาครับเดี๋ยวลองลับเบิ่งว่า มันสิเป็นจั่งใด ครับ เวลาถึงน้ำแล้วสีอาจจะออกเป็นเทาๆเข้มๆ โคนบ่ค่อยมีครับเวลาลับแล้วบ่ค่อยมีโคน ถ้าหากว่าอยากได้โคนก็ต้องหานักกุละครับหรือบ่ท่านก็ ใส่แผ่นหินลับมีดเพชรของจีนครับมาขัดหน้า ครับ หินลับมีดเพชรของจีนจะเป็น ลักษณะนี้ครับ จะเป็นแบบนี้เป็นแผ่นบางๆครับแผ่นบางๆแล้วผมมาติดใส่แผ่นเขาเรียกว่าแผ่น นี่ก็ล่ะจำชื่อบ่ได้ ครับจำชื่อบ่ได้นี่ ที่มาใส่แผ่นนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้ผมเฮ็ดเองครับ ฝั่งนี้ละเอียด80กริตกับเบอร์80อีกฝั่งนี้ละเอียด240กริตครับนี่เป็นแผ่นของจีน ถ้าเราอยากได้โคนเราก็ใส่แผ่นนี้ครับ มาขัดโคน ปกติแล้ว แผ่นนี้ผมเอาไว้ถ้าปรับหน้าหินครับเวลาเราลับไปเรื่อยๆหินมันจะมีความเบา ความแหว่งของหิน เราก็ใส่ตัวนี้ปรับหน้าหรือขัดโคนขึ้นมา นี่ครับจะเป็นโคนสี ขาวๆเทาๆครับถ้าเราขัดขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับถ้าอยากได้โคนก็ต้องใช้ แผ่น หินเพชรลับมีดนะครับของประเทศจีน ขัดโคนขึ้นมาแล้วก็ลับถ้าอยากได้ลับแบบเป็นโคน ถ้าหากว่าอยากลับแบบเป็นโคนก็ลับแบบธรรมดาบ่มีโคนก็ได้ นี่ครับวันนี้ลับแบบมีโคน ก็ให้อารมณ์ในการลับดีครับบ่แข็งกระด้าง บ่แข็งกระด้างปานใด แต่ว่าถ้าเป็นหินโคลนเมืองเลยนี่มันสิออกค่อนข้างแข็งครับแข็งคักกว่านี้ เวลาเราลับมันก็สิเป็นแบบกระด้างจักหน่อยกระด้างมือจักหน่อย แต่ว่าหินอันนี้นี่ความแข็งสิบ่ปานนั้น เป็นหินที่ใช้ลับเก็บ เกสรมีดครับอันดับสุดท้ายก็ได้นะครับหรือว่าที่ เก็บเกสรมีดก้อนนี้แล้วอาจจะมีก้อนหินก้อนที่ละเอียดกว่านี้ก็มาลับเพิ่มเติมได้ครับแต่หากว่าเรามีก้อนหินละเอียด ประมาณ 3,000 กริตคือประมาณนี้แล้วก็ 2,000 3,000 กริตประมาณนี้ครับก็สามารถลับขั้นสุดท้ายได้เลย สำหรับมีดครัวในประเทศไทยเราก็สิใช้หิน อย่างมากก็ประมาณสัก 2-3,000 กริตเป็นหินก้อนสุดท้ายก็ พอได้แล้วครับโอเคละ แต่ว่าถ้าหากว่าอยากได้ความที่ เนียนกว่าหั้นนะครับ มีความที่หวานกว่าหั้นกะ ใส่หินที่ มีความละเอียดหลายกว่า นี่ครับผมลับประมาณนี้ นี่ครับจะได้คมประมาณนี้ เดี๋ยวสิลอง เช็ดด้วย แผ่นหนังก่อน หนังสวัสดมีด ครับต่อไปก็สิลองกรีดกระดาษเบิ่งครับ นี่กระดาษหนังสือพิมพ์ โอ้ไม่ใช่ครับกระดาษปฏิทิน ครับ กระดาษนี้ความหนาประมาณ มันอาจจะเกิน60 กรัมครับ นี่ครับเป็น มีดที่ลับด้วยหินจีน ตราปลาทองครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับใช้ได้ดีอยู่ ไปเห็นที่เขาขายตาม ร้านหรือตามออนไลน์ก็ อยากซื้อมาลองเบิ่งก็ พอใช้ได้อยู่ครับลองซื้อมาลองเบิ่งได้อยู่ครับโอเคอยู่ นี่ครับหลังจากที่ ใส่ไป เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็สิ เป็นแบบนี้ครับ ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ